ทักษิณแจงชัดจ่อกลับไทยจริงแน่ๆ ต้องบอกว่า 24 มกราคมที่ผ่านมานี้นะคะ มีช่วงหนึ่งค่ะ ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้มีการกล่าวถึงการจะกลับมาประเทศว่า ก่อนอื่นต้องขออภัยที่เคยพูดว่าจะกลับพ.ศ.ที่แล้ว ผมพยายามอย่างยิ่งเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์ลูกเขามีความห่วงใยเรื่องความปลอดภัย ก็เลยยังกลับไม่ได้ แต่ยังไงผมก็จะกลับครับ ตนเองเนี่ยอยู่เมืองนอกมานานข้อถูกกล่าวหาทางคดี ฉะนั้นกลับไปดีกว่า และยังไงก็ย้ำอีกครั้งว่าน้องอิงจะเป็นคนประกาศว่าผมกลับเมืองไทย รับรองไม่มีการออกกฎหมาย อย่าไปคิดว่าจะเกลียดเสียกันกับพลังประชารัฐเพื่อจะขอกลับไม่มี ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ